สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านครับ วันเสาร์ที่สิบที่สิบสามครับ ผมพามาเที่ยววัดปริวาสราชสงครามครับ พามาไหว้พระ แดดร้อนมากๆช่วงบ่ายๆนะครับ เจดีย์ทั้งสององค์กำลังมีการตกแต่งอยู่นะครับ ยังไม่เสร็จเลยทั้งสององค์นะครับ องค์ซ้ายเป็นเจดีย์ศิลปะแบบไทยๆแหละครับ ส่วนทางด้านขวาเป็นศิลปะแบบจีนครับ งดงามมาก ทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นศาลาการประเรียนครับ ศาลาการประเรียนก็จะมีเดวิดเบ็คแฮมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ วัดนี้คนเข้ามาทำบุญเยอะมากๆครับ ทุกวันที่จอดรถเนืองแน่นเลย แต่ก็เพียงพอสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะมาไหว้พระขอพรที่นี่นะครับ เป็นวัดดัง เป็นวัดเก่าแก่มากๆครับ ตั้งแต่อยุธยาเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปด้านในนะครับ ไปชมบรรยากาศสวยๆของอ่าโบสถ์ครับ โบสถ์สามร้อยล้าน แล้วก็วิหารที่กำลังมีการตกแต่งให้เกิดความสวยงามอยู่ นักท่องเที่ยวเริ่มมาเรื่อยๆครับ คนไทยคนต่างชาติทยอยมาที่นี่ เป็นวัดที่โด่งดังอย่างมากนะครับ ในช่วงระยะเวลาไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับ ตรงนี้สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โบสถ์ที่ใครๆเรียกว่าเป็นโบสถ์การ์ตูนนะครับ นักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวกันทั้งวันครับ มาจากหลากหลายที่มากๆเลย ส่วนทางด้านขวาเป็นวิหารนะครับ ที่อยู่เคียงคู่กับโบสถ์เลยครับ หลวงพ่อเพชรนะฮะอยู่ด้านใน เดี๋ยวผมพาไปดูด้านในนะครับ พาไปชมความสวยงาม ความโดดเด่นของวิหารและก็โบสถ์จะแตกต่างจากที่อื่นนะครับ ที่นี่มีเอกลักษณ์เป็นอย่างมากครับ การประดับตกแต่งก็เป็นการประติมากรรมปูนปั้นเครื่องเบญจรงค์นะครับ ศิลปะร่วมสมัยที่งดงาม นำเอาเหล่าบรรดาตัวการ์ตูนเทวดานางฟ้าต่างๆมาประดับตกแต่งให้เกิดความสวยงามครับ ใครอยากพาลูกเข้าวัดนะครับ แนะนำให้มาที่นี่เลยนะครับ เด็กๆก็จะเพลิดเพลินไปกับอ่าเหล่าบรรดาตัวการ์ตูนนะครับ เทวดานางฟ้าการ์ตูนที่น้องๆชอบอะก็จะอยู่ที่นี่นะครับ มีการนำมาตกแต่งเข้ากับพระอุโบสถและก็วิหารได้อย่างสวยงามมากๆ ช่างใช้เวลาทำงาน เวนานมากนะครับ เสาต้นหนึ่งใช้เวลาทำหนึ่งเดือนครับ ศิลปะร่วมสมัยที่สวยงามนะครับ การขึ้นรูปปูนปั้น แล้วนำเครื่องเบญจรงค์ครับ เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ หนึ่งนิ้วเนี่ยครับ นำมาทำเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย เอามาประดับเข้ากับเหล่าบรรดาตัวการ์ตูนนางฟ้าเทวดาทั้งหลายนะครับ ให้เกิดความสวยงาม ช่างก็กำลังทำงานกันอยู่ครับ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆ เก็บ เก็บจนสวยงามครับ เป็นงานที่สวยงามมากๆ ต้องบอกเลยว่าสวยงามละเอียดละออ กว่าจะได้แต่ละจุดใช้เวลานานมากๆนะครับ ผมมาที่นี่บ่อย ก็ได้คุยกับทีมช่าง บางครั้งมานี่ยังไม่ได้ขยับไปตรงไหนเลยครับ เพราะว่าสิ่งที่นำมาประดับไม่ว่าจะเป็นเพชรพลอยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องถ้วยเบญจรงค์เนี่ย เส้นผ่าศูนย์กลาง เพียงแค่หนึ่งเซนติเมตร หรือไม่ก็น้อยกว่านั้นครับ ถ้าใหญ่กว่านั้นก็ไม่สวยนะครับ นำปานำมาประดับเข้าด้วยกัน เกิด เอ่อ เป็นรูปภาพ เกิดเป็นงานศิลปะที่งดงามร่วมสมัยที่แปลกตา แล้วเราจะไม่ได้เห็น อ่า งานแบบนี้ที่ไหนเลยนะครับ นอกจากวัดปริวาสราชสงคราม งานศิลปะทั้งสองที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโบสถ์กับพระวิหารก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ แต่ที่นี่ที่วิหารเองดูเหมือนว่าจะต้องเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆมากกว่าอุโบสถครับ ทีมช่างเกอร์กำลังเร่งไม้เร่งมือนะครับ เพื่อให้ทันงานสมโภชในปีหน้าครับ มีจะมีการเฉลิมฉลองนะครับ ด้านหน้าวิหารทีมช่างเกอร์เร่งทำงานกันอยู่ครับ วัดปริวาสราชสงครามนะครับ ตั้งอยู่ที่ถนนพระรามสามซอยสามสิบนะครับ แขวงบางโพงพางเขตยานนาวากรุงเทพนี่เอง ด้านหน้าติดถนนพระรามสาม ส่วนด้านหลังก็ติดแม่น้ำเจ้าพระยา มาที่นี่สามารถทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาได้นะครับ ด้านหน้าติดแม่น้ำเจ้าพระยาสวยๆเลยครับ สถานที่กว้างขวางมากนะ จอดรถสะดวกด้วย พาลูกๆและหลานมาชมความงดงามของงานศิลปะนะครับ เด็กๆก็จะได้เพลิดเพลินไปกับเหล่าบรรดาตัวการ์ตูน น่ารักน่ารักสวยงามครับ เป็นงาน ที่สามารถให้น้องๆมาเสพ อ่า เอางานศิลปะที่สวยงามแบบนี้เป็นกุศโลบายหนึ่งที่ให้น้องๆเข้าวัดนะครับ หลังจากนั้นก็พาไปปล่อยนกปล่อยปลาที่อยู่ด้านหลังติดแม่น้ำเจ้าพระยาได้ เดี๋ยวผมพาไปที่โบสถ์นะครับ โบสถ์นี้โด่งดังมากๆนะครับ ในสื่อโซเชียลและก็สื่อหลักเลย ชาวต่างชาติมาที่นี่นะครับ เพื่อชมงานศิลปะที่แปลกตาไม่เหมือนใครครับ เป็นหนึ่งเดียวในโลกเลยก็ว่าได้นะครับ การลงทุน ก็มหาศาลครับ เพื่อพระพุทธศาสนา สถานที่แห่งนี้จะอยู่คู่กับเราไปอีกนานครับการสร้างพระพุทธศาสนา การสร้างงานศิลปะ หรือการสร้างวัดไม่จำเป็นต้องเหมือนใครนะครับ แต่สิ่งนั้นมันทรงคุณค่า แล้วก็จะอยู่คู่บ้านคู่เมือง เป็นงานที่ทรงคุณค่าให้ลูกให้หลานเราได้ชื่นชมกันต่อไปครับ ด้านในเป็นหลวงพ่อสุโขทัยนะครับ ที่ประดิษฐานอยู่เป็นพระประธานในโบสถ์ครับ งดงามมาก เป็นพระพุทธรูปที่เก่าแก่นะครับ คู่กับวัดมาอย่างยาวนาน ใครเข้ามาที่นี่นะครับ ก็จะเห็นถึงความงดงาม ยิ่งใหญ่อลังการ ของภายใน วัดปริวาสราชสงครามครับ งานทุกชิ้นมีความ งดงามละเอียดละออนะครับ ฝรั่ง หรือชาวต่างชาติหลายๆชาติที่มาที่นี่นะ เงยหน้ามองขึ้นไปทุกคนต่างก็ร้องว้าว เดี๋ยวผมพาไปที่ศาลาการประเรียนนะครับ ไปดูเดวิดเบ็คแฮมนะครับ ที่ฝรั่งต่างชาติหลายๆคนมา อยากรู้อยากเห็นครับว่าที่นี่เขามีเดวิดเบ็คแฮมนะครับ ที่เขาปั้นไว้อยู่ตรงไหนหลายๆคนมาแล้วไม่เจอนะครับ ตรงหน้านะครับคือศาลาการประเรียนนะครับ จะอยู่ด้านบน เรามาหลายๆคนก็จะเห็นด้านบนนะปิดอยู่ขึ้นไม่ได้ เขาจะเปิดเฉพาะวันพระนะครับ แต่วันนี้ผมจะขออนุญาตนะครับ ขึ้นไปด้านบนฮะ เพราะว่ามาที่นี่บ่อยแล้วก็พอจะรู้จักกับ แม่ชีและก็คนภายในวัดด้วย เมื่อสักครู่นี้ก็ถาม หลวงพี่นะครับ พระคุณเจ้าที่อยู่ภายในโบสถ์ ท่านก็บอกว่าขึ้นไปได้ ก็ให้แม่ชีพาขึ้นไปก็ได้ครับ วันนี้ เราก็จะได้เห็นกันว่า เดวิดเบ็คแฮมนะอยู่ ที่ฐานซุกชีอยู่ทางด้านไหนครับ เขาบอกว่าอยู่รวมกับ รูปปั้นของนักการเมือง ซึ่งเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยด้วย เป็นโอกาสดีเดี๋ยวเราจะขึ้นได้ขึ้นไปนะครับด้านบน ส่วนตรงนี้ก็เป็นจุดสำหรับ ผู้ที่จะมาทำบุญนะครับ สามารถทำบุญได้เลย พระพุทธรูปที่นี่เก่าแก่มากนะครับ มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากครับ วัดปริวาสราชสงคราม เดินตรงไปก็จะเป็นท่าน้ำนะครับ มีจุดสำหรับให้อาหารปลาด้วย ผู้คนก็ หลั่งไหลมาตลอดทั้งวันครับ และที่นี่ก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆด้วยนะ มีของกินอร่อยด้วย เป็นร้านที่ หลายๆคนติดอกติดใจครับ ผมขึ้นมาด้านบนของศาลาการประเรียนครับ เป็นศาลาการประเรียนที่ใหญ่มากๆนะครับ จุคนได้เป็นจำนวนมาก และด้านบนนี้ก็ไม่ได้ขึ้นมาง่ายๆนะครับ วันนี้ผมขออนุญาต แม่ชีขออนุญาต พระคุณเจ้านะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเลยนะครับว่าเดวิดเบ็คแฮมอยู่ตรงไหนครับ เห็นทางเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าอยู่ตรง ฐานซุกชีนะครับ ตรงหัวมุมเลย เดี๋ยวเรามาสังเกตกันครับว่าอยู่ตรงไหน สวยงามมากครับ ก็ปั้นเป็นรูปเป็นลวดลาย งานต่างๆ อ๋อ นี่ครับเดวิดเบ็คแฮมครับ อยู่ตรงนี้ครับ สุดท้ายเลยนะครับ รอบๆก็จะมี รูปปั้นของอดีตนายกของประเทศไทยนะครับ หลายคนเลยอยู่ตรงนี้ ก็มีท่านชวนด้วยนะ มีท่านชวนอยู่ ที่เห็นชัดๆเลยนะครับ มีท่านชาติชายด้วยนะครับ เป็นศาลาการประเรียนที่ใหญ่มาก ผมขึ้นมา ขึ้นมาทางลิฟต์นะครับ ทำลิฟต์ ทางลิฟต์เนี่ยอยู่ทางขวามือนะครับ ตรงหัวมุมเลย พาไปดูเดวิดเบ็คแฮมเลยนะครับ เดี๋ยวผมไปศาลาท่าน้ำนะครับ ไปให้อาหาร ปลากันครับ กว้างขวางมากนะครับ สะอาดสะอ้านด้วย ด้านหลังนี้ก็จะมี ร้านอาหารนะครับ คนเยอะมากเลย สามารถพาน้องๆนะครับมาที่นี่ได้นะครับ อากาศก็ดีด้วย มีที่พักท่าน้ำด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่ๆทุกท่านทุกคนนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ